สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับนี่คือรายการ insight now โดยสมาคมนิสิตเก่า เอ็ม บี เอ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสนับสนุนโดยธนาคารออมสินครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยู่กับผมอ๋องอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับ
ครับผมโตสิทธิ์วิสารเสนนะครับพบกันทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า cu radio ครับ
ครับแล้วก็สามารถรับชมแล้วก็ฟังย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง cu radio แล้วก็ mba chula alumni ครับวันนี้พูดคุยกันโอ้โหต้องบอกว่าคือถ้าเกิดใครดูผ่าน YouTube เนี่ยชัด แต่ใครที่ฟังผ่านวิทยุต้องไปดูฮะของโปรดเลยกากหมูพี่โต
มีเสียง เคี้ยวก็มีเสียงได้ครับวิทยุฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับอร่อยมาก
มัน ชอบมากฟังเสียงเอานะฮะขออนุญาตเสียงมารยาททานให้ฟัง
ครับ ครับ
เวลาไปกินในนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเห็นมีเอามาทำอาหงอาหารบางท่านเนี่ยบอกคลุกข้าวเปล่าๆก็อร่อยแต่ก่อนนี้เคยเถียงกันกากหมูไม่ดีกับสุขภาพไงพี่โต
อร่อย ครับ เออนั่นน่ะสิแล้วยังไงถึงมาเป็นใส่ห่อใส่เงี้ยมันดีหรือเปล่า
อ่า อ่ะ ใช่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะครับช่วงนี้ขอไปพักเคี้ยวกากหมูในปากก่อนแล้วกันครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับตอนนี้อยู่กับคุณน้ำผึ้งนะครับน้องน้ำผึ้งเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมที่มาที่ไปเป็นยังไงเอากากหมูมาทำอะไรได้บ้างแล้วมันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพนะครับสวัสดีครับ
อืม
ค่ะพี่อ๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้ำผึ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองก่อนละกันชื่ออะไรทำอะไรอยู่ฮะ
ค่ะชื่อเมราณีสมัยวิจิตรกรนะคะตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทหมูหมูอินเตอร์ฟู้ดจำกัดค่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นอ่ะเรามีอะไรบ้างหมูหมูของเราเนี่ย
ก็บริษัทหมูหมูของเราก็จะผลิตเป็นผู้ผลิตอ่ากากหมูแล้วก็น้ำพริกกากหมูรวมไปถึงน้ำมันหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
นี่ไงฮะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะก่อนจะไปคือกากหมูเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นอยู่แล้วทะ
ครับ
ผมก็คนหนึ่งนี่แหละนะแต่ว่าจะเอามาใส่เป็นซองแพ็คแบบนี้เนี่ยปกติเคยเห็นแต่แคปนะไม่เคยเห็นกากหมูนะฮะไปยังไงมายังไง
อืม
ก็ต้องเล่าไปย้อนไปจนถึงรุ่นเหล่ากงเหล่ามาค่ะตั้งแต่
โอ้โห
อืม
ย้อนอันนี้บอกเป็นรุ่นที่สี่ก็ย้อน
ย้อน
สี่
ใช่
ขึ้นไป
แล้วสี่ใช่ไหม
รุ่นไปรุ่นที่หนึ่งเลยอันนี้
รุ่นนู้นเลยใช่ไหมเรา
ถ้าถ้า ถึงถ้าหนูได้เข้าไปบริหารก็รุ่นที่สี่
เป็นสี่นะ
อ๋อ
เจนสี่
เป็นสี่
แต่นี่เดี๋ยวย้อนกลับไปรุ่นที่หนึ่งเลย
เจนหนึ่งก็มาจากโพ้นทะเลเลย
อ่า
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้าง
มาตั้งรกรากก็มาเลือกประกอบอาชีพเขียงหมูทำเขียงหมู
โอ้โหตั้งแต่รุ่นนู้นเลยนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะก็สืบสืบทอดมาเรื่อยๆในระหว่างนั้นก็จะมีทำเจียวน้ำมันหมูกากหมูอยู่แล้ว
ฮะ
โดยสมัยก่อนโดยสมัยก่อนเขาทานน้ำมันหมูก่อนก่อนที่จะ
ใช่ใช่
อ่า
มีน้ำมันพืช
ซื้อเป็นถุงๆในตลาดสดนี่แหละมีน้ำมันหมูมีกากหมูด้วย
อ่า ฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็ก็ทำมาจนมาถึงเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว น้าค่ะอากูก็ป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็ไปตรวจเลือดมามีทั้งกรดยูริกแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูง
อืม ฮะ
ทีนี้เขาก็ต้องลดลดน้ำหนัก
อืม
ต้องลดน้ำหนักแล้วคุณหมอสั่งให้ลดน้ำหนักแต่ว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายมันก็จะต้องใช้วิธีการปรับการกิน
ฮะ อะฮะ
อืม
ก็เลยไปศึกษาทั้งวิธีการกินอาหารคลีนทานอาหารคลีน
อืมอืม
ทานลดแป้งมันก็ยังไม่ลง
ครับ ฮะ
จนไปเจอวิธีการทาน ketogenic
อืมคีโต
อะไรอะไรนะ
การทาน ketogenic
คีโต ketogenic ครับ
อ่ะอธิบายท่านผู้ชมนิดนึงละกันคีโตคืออะไรบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ได้ยินวิธีนี้
อืมอืม ครับ
ก็โดยปกติทั่วไปร่างกายของเราเนี่ยจะใช้พลังงานหลักมาจากแป้ง
ฮะพวกข้าวขนมปังอะไรก็ว่าไปเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่แป้งแป้งน้ำตาล
ฮะ
ครับ
แต่วิธีการทานคีโตเนี่ยเป็นการทานที่ให้ร่างกายเราปรับสภาพเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานหลัก
อืมเปลี่ยนจากแป้งเป็นไขมันอ่านี่เป็นเป็นความเชื่อของเขาอะนะฮะแล้วทำยังไงถึงจะปรับได้
ใช่ ก็ต้องลดต้องไม่ทานน้ำตาล
ไม่แต่น้ำตาลแป้งด้วยไหม
อืม
แป้งก็งดด้วย
แป้งด้วยเพราะแป้งสุดท้ายก็เป็นน้ำตาล
ลดลดหรืองดลดลงด้วย
งดงดเลยค่ะ
อ๋องดเลย
งดแป้งงด
คือ
โอ้โห
น้ำตาล
อ่าอ่าอ่าครับ
ฮะ
ใช่เพื่อเพื่อให้ไม่เกิดอินซูลินในร่างกาย
อืม
มัน
ก็คือจะบอกว่าเปลี่ยนวิธีการเผาผลาญจากแป้งไปเป็นไขมัน
ใช่เมื่อเมื่อร่างกายเรารู้แล้วว่าในในร่างกายเนี่ยพลังงานหลักแป้งเรามันไม่มีแป้งละ
ฮะ
ร่างกายกลัวตาย
อืมอืม
เขาก็จะดึงพลังงานสำรองที่มีในร่างกายคือไขมันเนี่ยออกมาใช้
ไขมัน
อันนั้นมันเป็นเรื่องสุขภาพแล้วมันกลายมาเป็นธุรกิจได้ไงอะฮะ
ก็เลยพอทานไปเรื่อยๆในในกลุ่มในเขาเรียกว่าใน community ของคีโตเนี่ยเขาก็จะมีมาแชร์กันว่าวันนี้ทานอันนี้วันนี้เราทำอันนั้นทีนี้เราก็มองไปเห็นว่าเฮ้ยที่บ้านเราก็เจียวกากหมูขาย
ฮะ อ๋อ
อืม
ทำน้ำมันหมูขาย
<laughs> เออ
และตัวเราเองตอนทานคีโตก็ก็ทานกากหมูเหมือนกันใช้น้ำมันหมูประกอบอาหารคีโตเหมือนกัน
เออ
อืม
ฮะ
ก็เลยไปเรามองถึงปัญหาก่อนว่าตอนทานกากหมูหรือเราเจียวกากหมูแล้วปัญหามันคืออะไรมันคือพอเราศึกษาไปเนี่ยมันเหม็นหืน
อ่าใช่ใช่ใช่
น้ำมันหมูเมื่อเจียวมาแล้วแล้วเราไม่ใช้ของเสร็จใหม่ค้างไว้สองวันสามวันหรืออาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง
อืม
มันเหม็นหืนเราจะทำยังไงให้มันไม่เหม็นหืน
อื
กากหมู
ม
เอารสสัมผัสเราศึกษารสสัมผัสก่อนไปกินไปไปทานตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาเราเราทานไปกัดไปมันเจอน้ำมันเยิ้มอ่ะ
อ่ะบางที่มันไม่แห้ง
อ่าเราไม่ชอบ
กัด คือกัดไปแล้วมันเยอะมันมันมันเลี่ยนเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่โอเคไม่โอเค
ใช่อย่างเวลาเราเอาไปผัดพริกหรืออย่างผัดพริกขิงที่พี่หยองชอบทานก็
อ่าเนี่ยของชอบชอบอีกแล้ว
บางแล้วพอเรากัดไปมันเป็นน้ำมันฉ่ำๆอ่ะมัน
อ๋อ
ใช่แล้วพอน้ำมันฉ่ำๆไปเจอกับพริกแกงโอ้โหบรรยายไม่ถูกเลย
ไปกันใหญ่
มันไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่เลย
เออเอามัน
ใช่ค่ะ
เลี่ยน
เป็นจุดอ่อนที่เราเห็นอยู่
ครับ
เราก็เลยมาคิดค้นกันว่าจะทำยังไงให้ให้มันโอเค
อืมอืม
ก็ตอนแรกตอนแรกวางแผนกันไว้ว่าเนี่ยหกเดือนได้วางขายแน่
ฮะ
หกเดือน ทำไปทำมาสองปีค่ะ
สองปี
ฮะ
สองปี
กับการโทษนะฮะกับการพัฒนากากหมูเนี่ยนะ
ทั้งทั้งอยู่ในวงการอยู่แล้วเนาะ ทำอยู่แล้วเนาะ
แค่ใช่ค่ะตอนแรกก็ตอนแรกทุกคนทุกคนใน
อืม
พวกเราเนี่ยก็มองว่ามันก็แค่กากหมูอ่ะ
อืมอืม
เออ
ก็เจียวแล้วก็ขาย
อืม ก็เจอมาทั้งชีวิตอะพูดง่าย
ถูกถูกแล้วพันจะมาสี่รุ่นแล้ว
ก็เจียวแล้วก็
<laughs>
อ่ะ
แล้วเราก็
เรื่อง
เออ
เจียวแล้วก็ขาย
อืม
ก็ทำไปลองซื้อถุงฟอยล์ซื้อเครื่องแพ็คแบบว่าเป็นอุตสาหกรรมเล็กๆแบบทำกันเองอะค่ะ
อืม อ่าอ่า
มาลองดู ไม่ได้อะอาทิตย์หนึ่งก็เหม็นละอาทิตย์หนึ่งก็ไม่กรอบแล้ว
อ๋อแปลว่าโจทย์ของเราคือไม่ใช่แค่ว่าเจียวแล้วมันไม่หืนแล้วมันมันต้องอยู่ที่การเก็บด้วยจะยังไงด้วยเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่แค่กระบวนการเจียวเท่านั้นแต่จะเก็บแบบไหนยังไงด้วย
ใช่ กลิ่นด้วยแล้วก็
แต่ทั้ง
กรอบนิ่มด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
รสรูปกลิ่นสีต้องมาหมด
โอ้โห เป็นโจทย์เป็นโจทย์
ก็ ใช่เป็นโจทย์
แล้วเป็นยังไงอ่ะพอมันมีปัญหา <laughs> จากวางแผนหกเดือนไปสองปี
ก็พัฒนาปรับกันมาเรื่อยๆจน โอเค โอเคแล้วให้ให้ทุกคนชิมโอเคแล้วทุกอย่าง
อืม
อืม
มัน เริ่มเริ่มจะลงตัวแล้วตัวตัวผลิตภัณฑ์เรามัน ใช้ได้แล้ว
อ่า
ตัวนี้ที่ออกมาตัวแรกใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่แล้วก็นำไปจดอย
อื
จดอยแล้วอยู่ได้
ใช่นำ
ม
กี่เดือนน้องเพื่อน
อยู่ได้แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน
โอ้โห
แปด
โอเคเลยนะ
แปดเดือนโอเค
แล้วแล้วมีคู่แข่งไหมเพราะปกติอะถ้าพูดตรงๆเราผม
ค่ะ
อืม
คือกากหมูตามร้านที่ใส่ในถ้วยและขายอันเนี้ยเคยเห็นและเห็นหลายร้านด้วยแต่ที่เป็นแบบเนี้ยยังไม่เคยเห็นมีคนแข่งมีคนทำอะไรแบบนี้ไหมฮะ
ถ้าในลักษณะบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะ
ฮะ
ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
โอ้โหนี่ก็เรียกว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะพี่โตที่ทำนะฮะ
เจ้าแรกเจ้าแรก
ค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าทำเขียงหมูเขียงหมูที่แบบเมื่อกี้คุยเล่นอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ตลาดรังสิตค่ะตลาด
ยังยังยังอยู่
ตลาดพรพัฒน์
ทำทำอยู่
อืม
ทำอยู่ค่ะ
เขียงหมูเมื่อกี้ถามว่าวันหนึ่งขายกี่ตัว
ก็ก็ประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบตัว
อ่า
ห้าสิบ
เขียงใหญ่นะเขียง
เห็นบอกเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆก็เป็นเขียง
เป็นเป็นช่วงๆ
ใหญ่นะ
ใหญ่อ่า
บางช่วงก็จะน้อยบางช่วงก็จะมาก
เขียงใหญ่เนี่ย
ครับ
แต่ว่าเกิดมาเจอหมูเลย
แต่ใช่ค่ะช่วงช่วงนี้จะเงียบๆนิดนึงก็ด้วยเศรษฐกิจ
อ๋อเป็นเรื่อง
อ๋อโอ
หรือว่า
เป็นเรื่อง
เค
หลายๆปัจจัยที่เราคุมไม่ได้
อ่า
ค่ะ
โอเค
แล้วทำไมพอพัฒนาปุ๊บคือจริงๆมันมี มันมีอย่างอื่นที่เป็นเนื้อหมูที่เป็นอะไรหรือหรือว่าเป็นเพราะว่ามาจากตัวที่เป็นคีโตเลยมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นกลุ่มนี้อะฮะ
อืม อ๋อจากตัวนั้นเป็นตัวตั้งต้นหรือเปล่า
คีโตเป็นไอเดียแรกค่ะแต่เราก็มองว่า
อืม
ถ้าเราไปดูอย่างเคยคิดจะทำเบคอน
อ่า
เบคอน
เราจะทำเบคอน แล้วเราจะไปสู้เราเป็นถ้าเปรียบเทียบเราแบบเล็กนิดเดียวอะ
อ
อ่าอ่า
เราจะไปืสู้กับคนที่เขา
ม ทำมาก่อน
ทำมาก่อนหรือคนที่เขาตัวใหญ่กว่าเรา
เจ้าใหญ่ๆแล้วนะ
อื
ยังไง
ม
น่าจะไม่ไหว
ใช่เราก็มองเนี่ยอันเนี้ยมันเล็กๆนะแต่ว่า
อ่า
ก็ประจวบเหมาะกับว่าเรา add เขาเรียกว่าอะไรเรียก value added
อ่าอ่า
อ่าเวลาเด็ดขึ้นมา
เพิ่ม value ให้ตัวผลิตภัณฑ์
อืมสิ่งที่มีมาแล้วก็คือไม่ไปชนกับรายใหญ่ด้วยและอันนี้เราบอกเป็นเป็นคนแรกด้วยที่ทำอะไรแบบนี้แต่ถามนิดนึงคือคืออย่างเมื่อกี้น้ำผึ้งก็บอกเองว่าน้ำมันหมูปกติมันอยู่ไม่กี่วันนะ
อืม อืม
มันก็เอาพี่โตบอกสินะบอกไม่กี่วันมันก็หืนแล้วแล้วพอเรามาบรรจุขวดเปิดปุ๊บมันมันไม่ไม่หืนไม่อะไรอะฮะหรือว่ามันต้องเก็บดูแลเป็นพิเศษยังไงไหมพอเป็นน้ำมันหมู
อืมอืม
มันเป็นการที่เราปิดฝาปิดเขาเรียกว่าไม่ เป็นการบรรจุแบบสุญญากาศไม่ให้อากาศเข้าไป
อ๋อ
นี่ซีลหมดเลยนะ
มันจะทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยสามารถคงสภาพและคงรูปได้เหมือนวันที่เราผลิตเลย
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เก็บเก็บได้นานไหมพอเป็นน้ำมันคือท่านผู้ชมอ่ะท่านที่ฟังวิทยุอาจจะไม่เห็นนะฮะนี่คือเป็นขวดอะผมพูดคล้ายๆคล้ายๆขวดน้ำผึ้งแต่เป็นพลาสติกแต่นี่คือคือน้ำมันหมู
คือเท่าที่เห็นขวด เห็นขวดตอนนี้นะครับอ๋อง
อ่า
เหมือนของผลิตภัณฑ์ต่างประเทศเลย
ใช่ใช่ใช่คือมันมันโอเคมากเลยอ่ะ
เหมือนกัน ใช่เลยเหมือนเลย
อันนี้อยู่อยู่ได้นานไหมถ้าเกิดว่าเป็น
อยู่ได้หนึ่งปีค่ะ
โห น้ำมันหมูอยู่ได้เป็นปีโหนี่ถือว่านี่มากเลยนะฮะแล้วน้ำมันหมูเมื่อก่อนเขาบอกอะไรนะ มันมันมันไขมัน
อืม อืมอืม
อิ่มตัวสูงมันอันตรายจริงๆมันมันมันทานได้ไหมหรือมันทานเยอะน้อยยังไงหรือมันควรจะต้องยังไงบ้าง
อืมอืม
เอ่อต้องต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าคือทุกอย่าง บนโลก ที่เขาว่าเป็นยาที่เขาว่าดี
ฮะ
ทุกอย่างเลยอะถ้าเราทานในปริมาณที่พอเหมาะ
อืม
ทานในปริมาณที่คุณหมอกำหนดหรือในปริมาณที่ร่างกายเราต้องการเนี่ย
ร่างกาย อ่า
อืม
มันจะดีต่อร่างกายของเรา
อ่า
แล้วก็ตัวน้ำมันหมูเนี่ยมัน เราไม่ได้ผ่านกระบวนการเคมีไม่ได้ผ่านกระบวนการ เอ่อดัดแปลงให้มันกลายมาเป็นน้ำมัน
อืม
มันเป็นเพียงการแค่นำมันหมูไปผ่านความร้อน
อืม
แล้วออกมากลายเป็นน้ำมันไปประกอบอาหาร
อืม
ก็คือมาตรงๆเลยผ่าน
ค่ะ
เออเออ
กระบวนการเท่านั้นเองไม่ได้ผสมไม่ได้แรง
ใช่
มันมันมีแค่ความร้อนอย่างเดียวที่เข้ามาทำให้เป็นน้ำมันหมู
สิ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
คืออ๋อเพราะเขาว่าบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวนี้อาหารที่มันผ่านกระบวนการ process เยอะๆก็จะไม่ดีอีกอะแหละ
ใช่ใช่
อืมแล้วกับกากหมูบ้างอ่ะคืออินเนี่ยนะ <laughs> เรื่องกิน
<laughs>
<laughs> ทำไมต้องเป็นอันเนี้ย อ่าที่ที่ผมทานไปก่อนนะเดี๋ยวเอานี้ก่อนละกันผมชอบ อ่าหมูหมูที่เป็นกากหมูคลุกเกลือฮิมาลายัน
เออ
เออทำไมมันต้องเป็นเกลือแล้วทำไมต้องเป็นฮิมาลายันเออ
มันต้องเกลือแล้วต้องอินทยันด้วย <laughs> ยังไง
ก็ถ้าถ้าในถ้าในวงการคีโตเนี่ยในกลุ่มคีโตเขาเขาจะเรียกเขาจะเรียกกันว่าคนที่ทานคีโตเขาจะเรียกว่าเขาเป็นชนเผ่าคีโต
เออเป็นเป็นกลุ่มของคนที่ทานอันนี้อยู่อ่า
เป็นกลุ่มอ่าเป็น community
อื
เขาเขา
ม
เขาจะรู้กันเลยว่าเกลือฮิมาลายันเนี่ยจะมีสารอาหารที่เยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วก็ด้วยที่อ่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นนางเอกของเป็นเครื่องปรุงหลักของชาวคีโตเลย
ต้องต้องเป็นโต๊ะเกลือฮิมาลายันเท่านั้นด้วยหรือเปล่าหรือว่า
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราประกอบอาหารทั่วไปมันก็จะมีผงชูรสผงปรุงรส
อ่า
น้ำปลาหรือว่า
อันนี้ไม่ใช้เลย
อะไรอะไรที่มันเราเอามาประกอบอาหารแต่ส่วนคีโตเนี่ยเขาจะไม่ใช้เครื่องปรุงเหล่านั้นเลย
อ๋อใช้เกลือฮิมาลายัน
อ๋อ
ใช่แล้วมันก็เลยจะมีแค่เกลือแต่ถ้าเราทานเป็นเกลือธรรมดาเกลือเกลือธรรมดาทั่วๆไปมันก็ให้สารอาหารที่ให้เกลือแร่หรือสารอาหารที่มัน
ทั่วๆไปที่เราอาจจะท้องตลาดนะ
อืม
ไม่มีไม่มากเท่าเกลือชมพูหรือเกลือฮิมาลายัน
เกลือชมพู
อ๋อก็แปลว่านี่ก็เป็นก็พูดง่ายๆว่าแทบจะไม่ผ่านเหมือนกันก็เป็นกากหมูกับเกลือฮิมาลายันเฉย
ใช่ไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาล
น้ำผึ้งเกลือฮิมาลายันนี่มันอยู่ที่ไหนอะ ถามแบบไม่รู้ มันมันเป็นชนิดของเกลือหรือสถานที่หรือยังไง
มันเป็นชนิดของเกลือ
ชนิดของเกลือใช่ไหมโอเค
อาอา กับอีกอันหนึ่ง อันที่ผมเห็น อันเนี้ย อันเนี้ยทานไป อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมู น้ำพริกกากหมู
อ่า
แล้วบอก คือเพิ่งเคยเห็นน้ำ เอ่อ กากหมูมีโอเมก้า สามหกเก้า
<laughs> มันมายังไง
<laughs> อันนี้ไอเดียมายังไงเออทำไมมันต้องเป็น
มันมายังไง
มันคือน้ำพริกอะไรยังไงฮะ
ทุกผลิตภัณฑ์ของเราจะต้องส่งให้กับสถาบันวิจัยอาหารตรวจ
อืม
ว่า ว่า เอ่อ ของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันมีคุณค่าสารอาหารสารอาหารแบบไหนบ้างเพราะว่าเราจะต้องแจ้งให้กับผู้บริโภคเอาไว้บนบรรจุภัณฑ์อยู่แล้วว่ามันให้สารอาหารอะไร
อืม อืม ครับ
พอตรวจมาแล้วมันก็ได้พบว่ามันมีทั้งโอเมก้ามีกรดโอเลอิกที่จำเป็นต่อร่างกายทำให้เอ่อระบบของร่างกายเราดี
อืม อืม ก็แปลว่าทุกอย่างคือมันมาจากจุดตั้งต้นก็คือเรื่องสุขภาพก่อน แล้วก็ขยับขยายกลายมาเป็นธุรกิจ แต่ว่าอย่างที่บอกไปคือพอทำเป็นธุรกิจก็ไม่ใช่ว่าจะทอดกากหมูใส่ในชาม คือทุกอย่างมันผ่าน อย. ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือพูดง่ายๆว่าตรวจสอบได้มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
ใช่เราต้องการให้มันออกมาโดยที่เราไม่ต้อง
อืม
ไปไปบอกตัวเองว่าของเราดี
อ๋อ
อืม
อ่ามาถึงคือเรายื่นหนังสือยื่นเอกสารวิจัยให้ดูเลย
อืม
ของเรามันเป็นแบบนี้นะคุณรับได้ไหมถ้าคุณรับได้คุณทานได้เราเต็มใจและยินดี
อาๆ ๆ ๆ อืม แล้ว แล้วพอคำว่าอย่างเงี้ยครับ บางอย่างบางอันเนี่ยนะครับ คือบอกว่าเหมาะกับ Keto คือมันต้องพิเศษเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดบอกว่าจะเป็นอาหาร Keto เนี่ยครับ
ก็ หมายหมายถึงยังไงนะพี่
ก็คืออย่างเนี้ยเขาบอกว่า อันเนี้ยเป็น Keto เหมาะกับการทาน Keto ถูกเปล่าครับ ถ้ามันต้องพิเศษหรือแตกต่างจาก
อืม
ของทั่วไปยังไงไหม?
ของคีโตง่ายๆคือดูหลังบรรจุภัณฑ์เลยว่าเขาใส่ผงปรุงรสไหม
อ๋อ
อืม อันนี้ผมพลิกเลย
มีส่วน
ไม่
พลิกเลย
ผสมของน้ำตาลหรือเปล่า
ใส่ไง
อา
อันนี้
มีให้
มีไหมไม่มี
ให้คุณค่าคาร์โบมีให้ไอชางข้อมูลโภชนาการให้คุณค่าสารอาหารตรงมีแป้งหรือเปล่ามีคาร์โบไฮเดรตไหม
อืม อันนี้บอกว่าอะไรผงปรุงรสไม่มีน้ำตาล อ๋อ เพราะว่าเราจะพยายามสกัดเรื่องการใช้น้ำตาลในร่างกาย
อืม
ใช่
อะไรที่เป็นผงที่ปรุงรสเกี่ยวกับน้ำตาลก็ไม่ควรจะต้องมี อ่า ซึ่งอันนี้บอกว่าไม่มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
คาร์โบไฮเดรต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็เป็นไขมันก็อย่างที่บอกเป็นคีโตนะฮะ
อืม ไม่คีโตก็ทานได้ไหม
ไม่คีโตก็ทานได้ค่ะ
ทานได้เนาะโอเคเดี๋ยวบอกว่าเฉพาะชาวคี
อืม
มันมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของเครื่องปรุง
โต เราไม่คีโต โอเค
อา เราคาดหวังอะไรบ้างจากการออก product นี้ จะเป็นการเพิ่มหรือว่าเป็นการขยับขยายธุรกิจยังไงบ้างครับ
ก็เราเราเห็นถึงว่ามันยังไม่มีใครทำตรง
อืม
อืม
นี้แล้วก็เราเห็นว่าตลาดตรงเนี้ยมันสามารถเติบโตไปได้
อืม
ทั้งน้ำมันหมูแล้วก็กากหมู
กากหมู
ใช่ก็ก็เลยคิดว่ามาทำตรงนี้ดีกว่า
อา แล้วไปวางขายที่ไหน ออนไลน์ไหม หรือว่ามีร้านหรืออะไรยังไงบ้าง
เออตอนนี้ขายที่ไหนขายที่ไหนชื่อได้สนใจชื่อได้ที่ไหน
ถ้าถ้าหน้าร้านตอนนี้ตัวกากหมูคีโตเราวางขายที่คีโตดีไลท์และคีโตเฮาส์
อา
ค่ะ แล้ว
อ๋อก็ยัง ยังเป็นชุมชน
อยู่
ยังเป็น community ของ
ยังเป็น
อยู่
คนที่ทาน
community ของ
ที่ไหนอยู่
คีโตอยู่
คีโตอยู่
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อ๋อ
ก็เขาจะมีหลายสาขาค่ะมีทั้งตรงเกษตรนวมินทร์
ครับ
คีโตเฮาส์ก็อยู่ตรงสถาสนามบินน้ำ
อืม
อา
แล้วก็ แล้วมันก็จะเราก็จะกระจายสินค้าขึ้นไปตามฉะเชิงเทราอะไรแบบ
ครับ
อืม
ในแบรนด์
เนี้ยค่ะอยู่ ขึ้นไปในสาขา
หมูหมูเนี่ยนะหมูหมูนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้กากหมู
ใช่แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยสั่งได้ทางเพจเลยเพจกากหมูตราหมูหมู
กากหมูตราหมูหมู
หมูหมู
ค่ะ
ก็ในเพจ Facebook ก็สามารถสั่งคือออนไลน์ก็ได้ด้วย
เอาอะไรก็ได้
ออนไลน์
เหมือนกัน
มี Shopee Lazada มีค่ะดักไว้ทุกทาง
อ๋อ
เอา
ค่ะ
<laughs> คือคือไหนๆจะขึ้นออนไลน์แล้วอ่ะอ่ะพูดง่ายท่านผู้ชม search กากหมูตราหมูหมูขึ้นช่องทางไหนก็ซื้อได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะเป็นคนลง
อืม
แต่อร่อยนะครับอร่อยนะอร่อยจริงไม่ทานแล้วอร่อยนึกถึงแบบทานก๋วยเตี๋ยวเรืออันเนี้ยอร่อย
ไปคุยเอง
อ่า
น่าจะเข้ากันเลยแหละ
ก็คนอดีตคนทำร้านอาหารพูดสักขนาดนี้ก็น่าจะอร่อยจริงอะการันตีกันขนาดนี้นะฮะ
<laughs> อร่อยจริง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 
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเราออกมาเข้าสู่ตลาดได้นานหรือยังแล้วผลตอบรับมากน้อยแค่ไหน
ก็เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืมก็ยังใหม่นะ
อืม
ใช่ผลผลตอบรับก็ โอเคนะคะในในระดับของแบรนด์แบรนด์น้องใหม่
อืม
ก็มีออเดอร์เข้ามาทุกวัน
อืม
ร้านค้ามีใครสนใจไหม ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะ
และ ติดต่อได้ค่ะได้ก็จะเป็นลักษณะการขายส่งทั่วไปซื้อขายส่งคุยกันได้ค่ะ
อืม ก็ยังก็ก็ได้อยู่คือว่าไงขายขายปลีกคุณก็ไปออนไลน์ได้ขายส่งก็ก็ติดต่อได้เหมือนกัน
ก็จะ ใช่ก็ก็มีไปเขมรก็มี
ฮะ
อืม
นี่บอกแบรนด์น้องใหม่นี่ไปต่างประเทศแล้วเหรอ
<laughs> ต่างประเทศแล้ว ใครใครมาติดต่อไป
เป็นเพื่อนของน้าค่ะติดต่อ
อืมก็
อืม
ไป
สนใจ
สนใจก็ตอนนี้ก็สั่งไปรอบสองละล็อตล็อตแรกหมดแล้ว
อืม โอ้โหนี่ไงเพิ่งเปิดได้แป๊บเดียวนะไปต่างประเทศแล้วอันนิดนึงเผื่อว่าใครสนใจ อ่าเหมือนสนใจซื้อส่งไปขายต่อแบบอันไหนขายยอดขายดีบ้างเอออันไหนน่าสนใจคือคนชอบอันไหนที่สุดอ่ะ
อืมอืมอันนี้ขายดีอันนี้ขายดี
ตัว ถ้ากากหมูเอาไปขายทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวต้นตำรับแต่วันนี้
อื ม
ไม่มีสินค้ามาต้องขอโทษจริงๆจะมี
ไม่ใช่นี้เหรอ
อ๋อ
สองตัว
อ๋อเหรอฮะต้นตำรับเหรอ
ถ้าถ้ากากหมูจะเป็นต้นตำรับก็จะเป็นที่ว่าเป็นมีผงปรุงรสสำหรับสำหรับคนทั่วไป
อ๋อ อ๋อคนทั่วไป
อ๋อก็เป็นอย่างนะเป็นต้นตำรับมีผงปรุงรสแต่ถ้าเกิดจะเป็นคีโตก็เป็นในเกลือฮิมาลายันนี่แหละ
อ๋อ
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
มันลูกเขา target ลูกค้าก็จะแบ่งกันชัดเจน
แต่ว่าขายดี
อ๋อก็เป็นเป็นแบบไปอาใครคีโตแต่ว่าอย่างที่บอกไปสำหรับคีโตก็คนทั่วไปก็ก็ทานได้เหมือนกัน
ใช่ ทานได้ก็มีคนที่เขาทานต้นตำรับแล้วชอบคีโตมากกว่าก็สั่งคีโตก็มี
ก็มีเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งต้นตำรับไม่รู้แต่พี่โตยืนยันว่าในเกลือฮิมาลายันอร่อยมาก
ไม่รู้อยากทานต้นตำรับแล้วอ่ะเดี๋ยววันไหนเสร็จแล้วส่งมาให้ชิมด้วยนะ
อร่อย เดี๋ยว <laughs> เอาส่งมาให้ชิมได้เลยค่ะ
อันนี้ก็อร่อยแล้วนะต้นตำรับคิดว่าน่าจะน่าจะอร่อยเพราะเราไม่ได้เราทานอะไรก็ได้ไงแต่อันนี้ก็อร่อยแล้วอันนี้ก็อร่อยแล้ว
ฮะ อืม อืม ฮะแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับของเดิมธุรกิจเดิมที่ทำแต่เขียงหมูอย่างเดียวพอมาทำที่มันเป็นการแปรรูปมาแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างไหม
process มันก็ต่างกัน ตรงที่ ทางถ้าตอนชำแหละเนื้อหมูต่อทำเราทำต่อจาก เอ่อที่เราไปแล่ไอ้ยไปเชือดมาโอ้คำพูดโหดจัง <laughs>
<laughs> คือคืออะไรนะก็แบบเหมือนการเอาเนื้อมาทำ
อืม
อ่ามามาทำต่อมา process ต่อเนี่ยมัน
ต่อมา process ต่ออ่า
เราเป็นแค่ทำตาม process เนื้อสะโพกเนื้อสันคอเนื้อสันในให้มันเป็น
อืม
อ่า
ส่วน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 
อ๋ออันนั้นคือธุรกิจดั้งเดิมก็ทำมาสามรุ่นอยู่แล้วเออ
อ่ามันมันก็ทำมันก็ไม่มีอะไรมากเราเราเพียงแค่อย่าอย่าเอาหมูที่ตายแล้วมามาทำ process ต่อ
อืม
อืมอืม
หรือเราก็ต้องดูตามความเชื่อของโรงเชือดพวกหมูสิบ
อ๋อ
อืม
กีบหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าอ่า
อ่าก็แต่พอมาทำตัวเนี้ยมันต่างกันตรงที่ มันเป็น process แบบ detail เพราะเราทำให้คนทาน
อืม
ใช่ที่แต่เราโชคดีตรงที่เราอ่ะเป็นเป็นคนทำเขียงหมูอยู่แล้วอะเราสามารถคุมได้ตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่เลือกหนังหมูเนื้อหมูคุณภาพเราสามารถคุมคุณภาพของมันได้อันไหนไม่ดีคัดออกอันไหนดีเราเอาเข้าสู่กระบวนการเอามาทำมาเจียวต่อ
อ่าอ่า อ๋อ เออเออเออ อ๋อคือคือพวกเนี้ยมันก็เป็นกระบวนการเหมือนเวลาที่คนเราจะทำปุ๊บถ้าเกิดคุมได้
ใช่ค่ะ
process ตั้งแต่ทั้งต้นวัตถุดิบดีๆเข้ามาที่เหลือมันก็เรียกว่าได้เปรียบไปแล้วล่ะในแง่ของการคัดเลือกวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
แล้ว มีความแปลกแตกต่างไหมคือเขาทำธุรกิจกันมาตั้งนานอยู่ๆเราเป็นยังไม่เป็นรุ่นที่สี่ยังไม่เต็มตัวด้วยซ้ำไปอยู่ๆจะมาบอกว่าเรามาทำเป็นธุรกิจเพิ่มเติมเถอะจากของเดิมที่เป็นเขียงหมูเงินก็น่าจะดีอยู่แล้ว ที่บ้านว่ายังไงบ้างตอนที่เป็นไอเดียว่าจะทำ
อ่า support ไหมที่บ้าน support ไหม
ก็คุณคุณน้าคือหนูทำกับคุณน้ากับน้าก็ตอนแรกก็คนที่บ้านเขาไม่เข้าใจอ่ะคนที่คนที่บ้านเขาก็ยังเข้าใจว่าเราแบบไปเจียวในกระทะแล้วก็เอามา
เอาทำกันนะ <laughs>
อ่าอ่า
ขายอยู่มัดถุงหนัง
อ๋
อ๋อแบบ
ยางอะไรอย่าง
อ
เดิมแบบเดิมแบบเดิม
เงี้ยเขาบอกแล้วมันจะขายได้ยังไงเขาบอกมันมันจะขายได้ยังไงใครๆเขาก็ทำกันอะไร
เออเออเออ
อืมอืมอืม
แบบเนี้ย ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจ
เออ
แต่มาตอนนี้เหมือนเราเริ่มพิสูจน์เราเริ่มมองให้ทดสอบตัวเองมองให้เห็นแล้วว่าเราทำแบบนี้ step แบบนี้ product ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะ
ฮะ
เขาก็เริ่มเริ่มที่จะอ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็ก็คอยคอยที่จะ มองดูเราให้เราแบบลุยต่อไปกับกับน้ากับทีมค่ะ
อืม
พิสูจน์นะ
ต้องพิสูจน์
อ่าโอ้คือคืออย่างที่บอกฮะใครที่ดูผ่าน YouTube จะเห็นหรือว่าถ้าเกิดใครฟังวิทยุลองไป search ละกันกากหมูตราหมูหมูที่ถามเพราะว่าคือซองเนี่ยสวยมากอันนี้ชื่นชมเลยนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็เลยอยากถามว่าพอเอาซองแบบเนี้ยแล้วไปให้ที่บ้านดูครั้งแรกว่าจากเขียงหมูที่เขาขายเนี่ยแต่เราทำซองเป็นแบบเนี้ย
อืม
ผลตอบรับตอนเขาเห็นซองมันเป็นยังไงบ้างว่ามันสวยมันดูดีมากเลยอ่ะ
อืมอืม
เขาก็บอกว่า จริงจังอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เขาบอกเอาจริงเอาทำจริงจังอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่เขาก็เขาก็ชอบนะคะก็ยังแอบขโมยไปกินกัน
<laughs> เออ เออเออ <laughs>
เอาของกลับมาบ้านเอาเอากากหมูกลับมาบ้านทีไรก็มีคนแบบหยิบเอาไปกินกันสามซองสี่ซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อ๋อเออ คือคืออย่างที่บอกคือบ้านเราปกติเราจะบอกว่าเรื่อง packaging เรื่องอะไรเนี่ยต้องดูแลแต่นี่คือโอ้โหสีเสือเขาทำมาดูดีมากเลยนะครับ
ผมบอกจบสถาสถาปัตย์มา
เออ
ค่ะจบสถาปัตย์รังสิตค่ะ
อ๋อก็เลยมีมีทางอยู่แล้ว พวกนี้อยู่แล้วนะมีแนวทางอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมก็เรียกว่าน่าจะไปได้อะแล้วทีนี้ฝากนิดหนึ่งว่าในการทำธุรกิจเนี่ยคือเราเคยอยู่กับธุรกิจของที่บ้านมาแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันน่าจะดีมากเพราะเขียงหมูหลายรายเราก็เห็นอยู่แล้วนะแล้วการที่เรามาเป็นรับไม้ต่อด้วยมีการพัฒนาธุรกิจขึ้นมาใหม่ๆด้วยสิ่งที่มันต้องผ่านมาที่เป็นบทเรียนกับการมาทำโมโมของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเราต้องมองว่าเราจะขายอะไร
อืม
เราจะทำอะไร เราคิดยังไงกับมันเรารู้สึกยังไงกับมัน อย่างตอนที่เพิ่งมองก็คือมันก็แค่หมูอะเราก็อยู่กับมันมาตั้งแต่เล็กๆมองไปโอ้ยก็ก็แลกหมูอยู่
เกิดมาเจอแล้ว
อาๆ
ก็เดินผ่านเจียวกากหมูอยู่อืมก็ก็ก็เฉยๆแต่พอเรา
ก็เดินผ่านก็เห็นอยู่
ได้มองเล่นได้เล่นโซเชียลหรือว่าได้ได้ไปศึกษาแขนงอื่นเยอะๆมากๆเนี่ย มันทำให้เรากลับมามองกลับมาย้อนดูที่บ้านเหมือนสำนึกสำนึกรักบ้านเกิดอะค่ะ
อ๋อว่ามีของดี
อ่ากลับมามองว่าเราเรา
เออๆๆ
อะไรมีของดีอะไรต่อยอดยังไง
มีอะไรเราจะต่อยอดอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วสินค้าของเราถ้าเกิดมันเหมือนกับคนอื่นอะ มันเหมือนกับคนอื่นเราจะทำยังไงให้มันแตกต่าง เราจะเพิ่มมูลค่ายังไงให้กับมันเราจะสร้าง story หรือเรื่องราวกับมันขึ้นมายังไง ค่ะ
คือคือแปลว่าออกไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วเหมือนเก็บประสบการณ์ได้ไอเดียกลับมาแล้วพอมองย้อนกลับมาปุ๊บมันเลยกลายเป็นสิ่งที่สามารถเอาไปแตกหน่อออกผลออกมาได้อย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือพูดง่ายๆมันมันต้องมีประสบการณ์หรือมีการเรียนรู้อย่างอื่นๆก่อนจากสิ่งที่อ่าจากสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นมาทั้งชีวิตแล้วค่อยมองย้อนกลับมาแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเราเหมือนเราต้องมี case study ให้กับตัวเรา
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราต้องเหมือน
อืม
พูดง่ายๆก็เหมือนมีเรามีเราก็มีไอดอลหรือเราก็มี
อืม
ทางที่ชอบแล้วเราจะเอามาประยุกต์กับสิ่งที่เรามีต้นทุนทางชีวิตของเรายังไงให้มัน เกิดประสิทธิภาพหรือเกิดผล ให้กับเรา
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็น น้องรุ่นใหม่แล้วกันที่ชื่นชมเลย
อา
คือบางบางคนทำที่บ้านทำเห็นไม่เกิดไม่เกิดจนเบื่อแล้วไม่รู้ทำยังไงจริงๆอ่ะถ้ากลับมามาคิดเยอะๆเลยเรามองเยอะๆไปเรียนรู้เยอะๆเนี่ยก็ต่อยอดได้เนาะแล้วก็ยังดูที่ว่าไม่ได้ต่อไปในทางที่คุณเขาทำอยู่ต่อในทางที่มันดูแล้วมันแตกต่างถ้าเรียกว่าภาษาเรียก differentiate จากจากสิ่งที่ที่คนอื่นเขาทำกันก็มีโอกาสนี่ไปไกลเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกได้เลยไปไกลเลยเนี่ยอนาคตไปไปไกลเลยฮะ
อาไปเขมรแล้วนะครับไปเขมรแล้วนะอย่างน้อยนะครับ ครับอ่ะนี่แหละท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าคือถ้าแคปเนี่ยอะเคยเห็นหลายยี่ห้ออยู่แต่ถ้ากากหมูเทศทำเป็นถุงแบบนี้เนี่ยไม่เคยเห็นจริงๆอะใครสนใจก็ลองเข้าไป search กันใน Google ดูก็ได้ครับ อ่ะบอกมาว่าอร่อยว่าชอบนะตอนนี้คนละถุงกับพี่โตแล้วกันปิดรายการ
แก่อีกแล้วอ่ะแก่อีกแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้กากหมูคลุกเกลือฮิมาลายันนะฮะก็อันนี้เป็นคีโตด้วย
โอเค
ครับมันมันกรอบมากแล้วมันเค็มกำลังดี
โอเค
ฝากพี่โตปิดรายการเลยถ้าพี่โตยังแกะถุงไม่ได้ครับ
อ๋อยังไม่ได้กินนะพูดก็อยากให้ ผู้ชมผู้ฟังหรือว่าน้องๆที่ทำมีธุรกิจที่บ้าน กับที่บ้านอยู่เนี่ยลองลองดูว่าตัวเองเรา ยังไม่ได้ค้นหาอะไรหรือเปล่ายังยังไม่เจออะไรหรือเปล่าจริงมันจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับบางทีน้องๆคิดอะไรเนี่ยลองดูนิดหนึ่ง support เขา น้ำผึ้งในโชคดีที่บ้านเขา support แต่ว่าก็ต้องพิสูจน์มันเยอะเหมือนกันละเห็นบอกทำอยู่สองปีกว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็
ทำกับน้าค่ะ
ทำมาสองปีเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่ง่าย
ฮะ
แล้วก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆก็ชื่นชม
ความความอดทนต้องอดทนค่ะ
อดทนใช่ไหม อดทน
ฮะ
ทุกอย่าง
อ่าเราเชื่อว่า
อ่ะ
กากหมูหมูหมูหรือผลิตภัณฑ์ของหมูหมูเนี่ยอนาคตเนี่ยต้องไปไกลหลายๆตัวก็ชื่นชมและเป็นกำลังใจให้จะรอชมนะความสำเร็จ
ครับอ่ะ
ขอบคุณ
นี่แหละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับก็เรียกว่าเป็นโอกาสนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้เล่นรายใหม่ในตลาดนี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ Insight Now โดยสมาคมนิสิตเก่า เอ็ม บี เอ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสนับสนุนโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผู้สนับสนุนหลักธนาคารออมสินทิพยประกันภัยธนาคารไทยพาณิชย์ Softcry International Indorama Ventures ทิพยประกันชีวิตและ เค พี เอ็ม จี ครับ